สบายดีป้าลุงพบกับสองน้องมิตรป้าลุงเอ้ย สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ลุง เขาจะเป่าแล้วเลย ยังไม่ได้งีบเลย
นี่ครับ มาซอสซีนป้าลุงเอ้ย
ตอนนี้จะกี่โมง
ซีนงัว
สี่โมงเลย
สี่โมง ฮอดสี่โมงเลย
ยังไม่ได้นอน
มันร้ายว่ะที่เรา
ซอยกันซอยสี่
ซอยกันซอยซีนทางนั้นป้าลุงเอ้ย
ใครจะมาเป็นงานดองงานดองจะเห็นซะ
นี่ซอยสี่
ซอยซีนทางนั้นเติมน้ำมันทางนั้น
ทั้งหลายเติมน้ำมันนะ กินแล้ว ปกติเหล้าขาวโมเมนจะกินเหล้าแดง
แกงหนูโอ้ยลงโลด บ่ต้องยากกับหมอคน
เจ้าบ้องเชื้อสิบเอ็ดโตเนี่ย เหล้าแดง
โอ้บ่ดุยบ่แม่นจังเฮ็ดหยังอยู่ทางนั้น
ลากสาย ซอยก็ลากสาย
ว้าวไอ้ดุยอย่าลากลงให้หน้าเด้อ
หลังเลยนะออกแสง
ไป
น้ำออกแสงเลย
เห็นเบิด โลด ต้มหม้อแกงเฮาลวกเฮาลาบมัน
เห็นว่าเขาบอกซอยเนี่ย เลือดมันขาว
ต้นซอยไว้เรื่องมาตำลังเลย
สบายดีปุลุง พอๆกับต้องน้องมิตรปุลุงไง อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เบิ่งคือสียาวๆว่าแม่นแล้วนี่โอ้ยแม่นตายความนั่นเนาะ
เอาอย่างว่ะ
เอาไว้ยังว่า <laughs> ปานนั้นผมมายาวๆเนาะ
โอ้ยแต่เด็กคือเอียน
ไม่ไล่ไม่ไล่
แต่ยาว
อืม เอาก็เอาแต่ตีหนึ่งพุ่นน้อยตะ
มาตั้งแต่ตีหนึ่ง มาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง มามัน
อื คนบ่มีส่งบ่มีเสือนี่เนาะ
แม่น คือบ่มีส่งมีถึง เข้ามาแล้วคอย
เออมาเลยเขา
แม่น
เขาไปยุ่งเอาหัวน่ะ
อืม
อะไรฮะบ่ยอดเอานั้น หัวหายบ่
มาหัวหาย ตับหวานตับหวาน บ่ไหวเลยทางนี้ อ๋อเจ้าแจวมาได้ลุงบ่เอาบ่น่ะ
ผมตายบ่เลือกทางนั้นดินี่บ่
คมตายบ่เลือกนี่
ผมตายบ่เลือก
บ่มียายเลย ตายเนี่ยได้มันก็ยากอยู่แล้วตาย
ถือ
มันก็ยากเพื่อที่เนาะ
บีสำเร็จอันนี้มันเป็นบีสด บีอะไรนะเอาเขาไปจังหันแล้วบีตัวที่เจ้าเอาให้
ของแท้นะบ่
บีของแท้มันหายากเนาะ
จะหันแล้วเนาะของแท้
อืม
โอ้ยพอจะพูดแต่มันกินดีเลยเด้อจะไปกิน
ไปไปเอาวงม่วนอ่ะ บ่ได้ไปเอาดินั่นนะ โอ้มันก็เฮีย เรือขาดไปเฮ็ดได้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมตายบ่เรื่อง
แจวคมคักเนาะลุง
เรื่องนี้จะเอาเครื่องของห้องมาใส่
เอามาโดนใหญ่เอาเชือกเอามาใส่โลด
บท ทันตายยัง
ผมตายก็เอาเรื่องนี่
<laughs>
ลองมึงดู
ว่าทันตายยังมี
เราจะปิดกันอยู่อยู่ว่า แต่ว่าเนื้อดีๆเอาเอากีมาใส่อีกเจ้า คือไปตึกแฮเนาะนี่ของ
ก็ ขึ้นมาแต่ครั้งแล้วก็ เฮ้เฮาเฮาเอิ้นคือได้ยินอยู่บ่ เพื่อนเพิ่นก็จังขานโรงเรียนบ่ลุงเอ้ย พอ วายคือสิบ่มีดอกลุงไป <laughs>
เห็นแต่หมาไหลรถ
โอ้อยากรับเลย ใส่เฮาคือ ใส่คือกันอยู่ อย่านั่งดูลาย ยืนแล้วน่ะ
เมื่อยยืนเมื่อยเห็ดเลย เห็ดตั้งแต่ จักโมงวะตี ตีสอง
ยังไม่ได้นอน
อย่าว่าว่าตีสองมาพร้อมกันเลยก็ว่าได้เนาะ
บอ ตอนมาน่ะมาแต่เจ็ดโมง
อ่า
จนข่าวปานนี้
อ่า
ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้รับเขาเงียบเลย
สายดบ
อันนั้นเลยนะประมาณจะสามหมื่นรับรองว่าหนาโกนเลย
เบงเลยเนาะ
ใช่แล้วมันเบงแต่มันโกนเลยนะ
อืม
เดี๋ยวมาซับออย
เราไม่ได้สั่งออยเนาะ เราหิวนอน
ถ่ายคลิปใส่เดี๋ยว
ไม่มี ไม่มี
โอ้เจ้าก็ไปถ่ายตัว
อืม
เจ้าก็ยืนถ่ายอยู่นอกพี่
ฮ่าฮ่าเจ้าจอยจะไปหาเจ้ายาเด้อป้าเราเบิ่งคันป้าเราเบิ่งซ่องนี่เจ้ายา ระวัง
จะปิ้งนะเดี๋ยวนี้
อ่า
ซ่อมซ่อมซ้ายซ่อมขวาเมีย
ต้า ฮักมาบ่จัก โคตรเรือแท้
อย่าเว้ามาแต่อันนั้นพูนก็มาพร้อมกันหน่อย
เรือ แล้ว เ
จ้าว่าสีหน้ากันอยู่กับจ๊ะ
วางเข้าไปนั่นคือเห็นหันหน้าใส่กันอยู่ แม่นบ่ เอ๊ะ
โอ้ยก็เอาให้กูก็เอาบ่ให้แล้วกูก็ยา บ้านบ้านนอกแต่นั่นได
อ่า
บ่แล้วคนละหมู่บ้าน
ไอ้ดำยังบ่ทันได้ตื่นต้องเนาะฮะ
คนละหมู่บ้าน กิน กินก็บ่คือกันดิ
ใช้ผักกระดูกมันไหม ปึ้งปังปึ้งปัง อืม นี่ก็สิเป็นอ้ายบ่ลุงเอ้ย คนบ้านบ่ลุงเอง บ้านโนนสะพูพู้นแหละ อืม
มาครับมาอุด
ว่าเลย
แม่บ่ลุง
นั่นแล้ว อย่าให้เสียเด้อคนไปทางงัวไม่เด้
ยายา
ให้สันเดียวเด้อสันตัวเดียวแล้วก็ยา
เดียวนั่นแหละ
อ๋อ
ใครจะสั้นหลายคนหลายองค์อยู่ตัว
เออ ให้สันเดียวแต่หลายองค์สัน
สัตว์องค์เดียวไป เอาเรื่องคือ สัตว์เบ้าตาก็ได้เนาะ
ให้สันเดียว
อ่าลุงบอยก็
แต่หลายองค์สัน
สิมาแบบเบิ่งตรวจ ก็ ซอยกันเบิ่งบ่ลุงเอ้ย ตัวใดบกๆตัวของก็ซอยบอกกัน อืม
เอาเอาเมื่อไรที่แต่ก่อนสันหนึ่งนะ วัฒพุทธ พุทธเอาเมื่อไรที่แต่ก่อนน่ะ บ่ท่านเอาเมื่อจะเถื่อบ่ สองโตก็
สายโดบบ่ลุงเอ้ย
โอ้ยพอเอาเมื่อแล้วเขาห่อนก็ถือเมื่อพ่อ
น้ำแดง
อาศัยสัตกิพุทธเด้อจ้ะ คนอ้ายเพิ่นแล้วจังหน่อย
อืม ใกล้สิได้ซอยกันแล้วบ่ลุงเอ้ย มาฮอดนี้บ่ลุงก็สิได้จบคลิปนะบ่ลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ รับชมช่องน้องมิตร แล้วก็ช่องบ่ลุงแล้วก็ช่องบ่ตาบ่ลุงเอ้ยขอขอบคุณล่วงหน้าสบายดี
รอดจะไปใส่เบิด